สวัสดีครับ ครอบครัวพังพลานครับ วันนี้จะพาพันล้านกับทองสุกเหมือนเดิมครับ จะพาไป พาไปไหนนอนี่ครับ
ย่างเล่น
พาไปทางไหนครับควาน
ไปย่างเล่น
อ๋อควานน้อยบอกพาไปเดินเล่นครับ ควานน้อยนี่เปลี่ยนมาเป็นทองสุกครับ <laughs> ควานน้อยพัฒนาแล้วครับ
หน้าขาว
นี่ก็ แดดก็ลมหนาวนะครับ ก็เดินตากแดด <laughs> ไหนทองสุกหนาวไหม
ย่างกับไป เจ็บขาบ่
อืมถ้าบุกปลาเหย้าได้ดี
<laughs> บุกป่า
แล้วมีพอดีอาจจะเรียกคนเลย ไปใกล้เจอคน
ที่ก็ไผ่
บอกบุกเอาเข้าปลาไปแล้ว
เขาป่า
ครับตึก
อู้เขาป่า
วิ่
แลนก็แลนเลย
ง
ยางใกล้เติบเขาป่า <laughs> เดินไกลมากครับ
นี่สวัสดี เฮ้ย โคตรม่วนเลยแต่พันล้านหัว
ถึงพระลานโคตรเย็นนะ
เอากลางนะ
อยากเกย ไปแล้วควานดอย
เอากลางเลยมาถือกลาง
ทองสุกค่อนข้างเดินไวมากนะครับ หิวหยาแล้วอะครับ <laughs> ก็ว่าให้กินหยามาอยู่ครับ
นี่
มันก็เซลน้องไปน้ำทางไปเรื่อยได้
เนาะบ่หอดปลา
น้อง
มาหอปลา
น้องมาอยาก
บ่หอดปลาจักเทือว่าได้เล่น
จะเกลือไม่ได้เซล
น้องมาอยากเห็นน้ำเลยเนาะ เนาะ แม่เลย มาอยากเล่น
มาแล้ว
เป็นพันล้าน คิด คิดกันเหพันล้านก็ทองสุกหมดไปใส่ มาหาเลย ไม่ดีเลยจ้ะ
พันล้านนะครับทองสุก ทองสุกหัวขบวนครับ
ลุย
พันล้านเป็นลูกขบวน
นี่คือหัว ไม่อยากไป
คลาสสิก
นี่
ลุย
ถึงทางเข้าป่าแล้ว
มีห้องกีทางไว้ห้องกีทางไว้เป็นต้น
มา
ไปมาไหนต่อ
คลาสสิกเลย เอาไปทางไหนอ่ะนี่
ไป
ปล่อย
ปล่อย
เขาไปทางนี้ตั้นนี่
คลาสสิกเลยผู้ได้แลนเร็วคนนั้นแหละชนะ
ตั้นออกตั้นตั้นออก นั่นตามสเต็ป
ตามสเต็ปเลยเอาเลยมือกล้องตามสร้างให้ท่านเด้อ
โอ้ คือชีต้องเบรกไว้แล้วก็แล่นตามทาง
เอาลงอยู่นะผม
ไปแล้ว ถึงป่าก็ปล่อยให้เล่นเลย
มันไปนี่ว่าเพิ่น
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เออ
เอาเลยแหละ
ออกไป
อันนี้อะไร
ไม่ได้
เฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์
ไปจับ
สไลเดอร์ขาหลังลงไปแล้วเอา โอ้
เล่นย่อยนอนแล้วครับ
แน่
เดี๋ยวก็เด้อว่าหูนะกูขาดนี่
ก็ <laughs> หนึ่งทองสุก
ช่องสุกยานแล้ว
สไลเดอร์ไป หาพันลาตัวแตกขึ้น เออ ไม่เห็นภาพพันลานอนเลยครับเมื่อกี้ บังกล้องหมดเลย นั่น เอาแล้ว ถูอีกแล้ว
ป่าป่าดงครับทีมงานเรา ไม่ตี ไม่แต่เขาก็ตีจากออก
อู้นี่ก็ได้ อู้นี่ก็ได้ ต้องหนึ่งไปเยี่ยม
พันล้านกับทองสุกก็
มา
ถูครับพันล้านถูอย่างเดียว ทองสุกก็เล่นดินกินดินครับ โหตัวแดงหมดแล้ว
ถึงล่า
ทัพี่ทัพี่
เอ้ย เบิงเบิงสร้างยางไว้ เออเออ ไปแล้วครับ ไปแล้วพันล้านไปแล้วหากกใหม่ถูอีกแล้ว หึ ทองสุกแค่หยัง กินดิน ดูพันล้านดูพันล้านสนมากครับ
มามาพี่มา
เร็วเร็วเร็วทัพี่ทัพี่เร็ว
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไปก่อนละเด้อ
ห้างนี้เลย
มา
หนีสร้าง
มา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 พันล้านมา
มาแล้ว โอ้แลนมาบักเบิดแห้งจะสีไฟสีทายท่าน
นี่
เอาเลยต้องเลยขาดเลย
เป็นหมดตั้ง
ไม่ต้องพักไม่ต้องยังไม่ต้องดูก็
อ่าวันนี้ก็ปล่อยเขาเล่นเลยครับมัน
ครับ นี่ปล่อยเลย
ไม่เอา
ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเลยครับ
เรียบแน่
กินเลยพันล้านไม่เล็บแมว
บ่มี
กินเลย
กินกระชัง หาแต่เล็กน้อย
ยางตามคนนะ ยังวะยางตามเป็นคนเลย
โอ้พันล้านเล่นอย่างเดียว ก็ พันล้านกับทองสุกก็เล่นเหมือนเดิมครับโอ้ยโอ้ยพันล้านพันล้าน เล่นยังคักแน่แท้ <laughs> นั่น ไปแล้ว ไปตามนะ <laughs> สิไปไหนครับนี่ ยางหากิน
ปล่อยเลยเหรอ
เบิ่งครับพันล้าน พันล้านก็หาแต่หมองถู ทองสุกก็หาหมองกินดิน <laughs> นั่นดูพันล้าน พังปลา <laughs> พังปลามืด ทองสุกก็ไปน้ำเขาเนาะ <laughs> นั่นสิไปใส่นั่น สิไปใส่กันนั่น พันล้าน เย้ พันล้านเล่น นานๆก็ได้ออกมาทีนะครับ ก็เล่นแบบนี้แหละครับ โอ้ย เสียงไม้หัก เอาแล้ว ล้านเริ่มส้นแล้ว ล้านเริ่มดื้อแล้ว นั่น นั่น ล้านนอนแล้ว เรียบร้อย ลุกขึ้นแล้ว เล่นดินแล้ว เล่นดินแล้ว ทองสุกก็ไปน้ำเขาตลอดแล้วนี่ พันล้านสิไว้ใส่นี่ <laughs> พันล้านต้องสุก ไปอีกแล้ว ดื้ออีหลีเนาะพันล้านนี่ ดื้อแห้งพันล้านมือนี่นี่ นั่น จะพาไปดูพันล้านใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ดื้อแห้งครับดื้อแห้งพันล้านนี่ มือนี้ดื้อ <laughs> เอ๊ะพันล้านเล่น พันล้านเบียร์ต้องสุก <laughs> ป้าจะเบิ่งต้องสุก เอ้ย เอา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  <laughs> พันล้านสิเลย เอ้ย ตำมือกล้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าเบียดมือกล้องไหมพันล้าน ควานน้อยก็นั่งรอช้าง ช้างก็เล่น
เต้น
ห้านี่ เลนเป็นหยังสิพาเลนน้ำปลา
<laughs>
ห้าสิ่งทะลุเบิ่งนี่
ห้องซุกห้องบ่ต้องไปแลน
อะไรเลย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 
อย่าแหลมน้ำพันล้านเด้อทองสุกเด้อ ให้กิน ไปแล้วไปเร็วพันล้าน ไปแล้วพันล้านครับ พันล้านกับทองสุกก็นั่งเล่นอยู่อย่างนี้แหละครับ
บ่ได้นั่งยืน
ควานน้อยก็ รอทองสุกครับรอทองสุกกับพันล้าน
นั่งยืน
เล่นจนป่าเขา <laughs> พันล้านถูดีมากครับ
สวัสดีครับ
หืม
สวัสดีครับหน่อย
ล้าน
ไม่แมงมุมแมงมุมแมงมุม ตัวไงเลย นี่ดิ
นี่เด้
ต้องซุกเดี๋ยวมันถึงแล้ว มาตัดต่างง่ายนี่
นี่ หลงทางออก <laughs> หลงทางออกด้วยนี่
ไม่ออกนี่ว่าสอด ของนี่ต้นานของไง
แม่นบ่
เออเนี่ยไปบุกก็เห็นแล้วนะของ
สิว่าไปบ่แม่นของ
มันแม่นของเลย เนี่ยนั่นเห็นว่าเนี่ยเห็นเป็นหนึ่ง
ถ้าบ่แม่นของกะหลง <laughs> หลงป่า
มาผีมามาต้องลุกโอ้ยไม่ใช่
ถ้าแม่คันบ่แม่นของกับปลาตัวเบา
แมน
เนาะ
ท้องยาวคนนั้น
มีสองอย่าง <laughs> ถ้าบ่แม่นของกับปลา
เออแมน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  แมน ถามเลย ไหวไหมกองทัพ
แม่น ไป พลทหารล้านพลทหารสุข
ทุกนี่ไปอยู่แล้วว่าต้องห่วง
แม่
เออสวยงามสวยงาม ว่าต้องห่วงเลยว่าทุกสิบ่ไป ระดับทุกแล้วมึง
เออ สุกสุกตามเขา
โอ้โหบุญนั่งมา เอาไปลงทางนี้นี่ก็จะเลยดูเลย
เอาสิลงไปก่อน เอาตากล้องลงไปก่อนครับ ตากล้องสิมาเบิ่งพันลาสกี
เร็ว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 
ออกก่อนเลย
คือพลัน คือพลัน พลัน
เย้ทองสุขชนะ
ขึ้นบ่ได้บ่นั้นขึ้นได้บ่นั้นพันล้าน
ขึ้นได้เบิดก็ต้องลุกนะ ต้องลุกเปิด อันนั้นคือมันเสือน้ำเงิน
เออนั่นของบ่คือ กินดินทรายตัวนี้
ผมมันไม่หนามบ่
น่าจะบ่มี ครับ
เอาไปทางไหน
มาแล้วพันล้านกับทองสุข จะไปทางไหนนี่
นี่ว่าจะไปทางบุญไปนี่ก็ไป ว่อนแล้ว
ไปแล้ว
พูดไปทำไมฮะ
โอ้ พันล้านไม่เอา ใส่สีแลนท่าน เฮือเฮือเฮือ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยท่านผู้ชมนี่นี่ไปแล้ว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  เออ นี่เลยเรียน
แลนอีหลีตัวนี้
บ่ต้องไปแลกน้ำเบิ่งกลับมาหนีหมู่เฮาพากันหนียางมากันนี้ เออกลับมานี้ไปไปขึ้น มันนั่นหาที่หนี ไปใส่อยู่
ทองสุกมาแล้วอะ
มีพลัง
อ่ะวิ่งพี่เลี้ยงเอาทองสุกนี้พลัน
แม่นแม่นวะ
เฮ้ย วิ่งวิ่ง
กล้องไหน
โอ้ย กล้องซ้ายมือ
กูหลับตอนนี้เสียวเลยมึง
โอ้ เมื่อย
เสียวตอนนี้
ครับก็จะพาน้องๆกลับบ้านแล้วเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอครัวพังพลานก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ